ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานกำลังทำในส่วนของพื้นที่จอดรถใหม่นะครับเป็นการใช้เสาเข็มโฟมหรือ อี พี ดี กันนั่นเองนะครับนี่คือดูนะครับนี่คือในส่วนของเสาเข็มที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็นี่คือส่วนหนึ่งก็เป็นการใช้งานแล้วนะครับถ้าเห็นข้างหน้านี้คือรื้อพื้นคอนกรีตออกแล้วก็ลงในส่วนของเสาเข็ม อี พี ดี ลงไปแล้วนะครับและนี่คือส่วนที่กำลังจะลงเพิ่มนะครับคำว่าลงเพิ่มหมายถึงว่าพื้นลานจอดรถเดิมนั้นจะถูกรื้อออกทั้งหมดนะครับแล้วเขาก็จับระดับใหม่ว่าระดับของที่จอดรถจะอยู่ตรงจุดไหนนะครับแล้วก็ขึงเอ็นไว้แบบนี้นะครับแล้วก็จากนั้นนะครับทีมงานก็จะขุดแต่ละจุดนะครับขุดหลุมเพื่อที่จะนำตัวเสาเข็ม อี พี ดี ลงไปนะครับแบบนี้นะครับนี่คือกำลังขุด นะครับบางจุดก็จะขุดยากเพราะบางทีมันอาจไปเจอ หินไปเจอท่อไปเจออะไรต่างๆนะครับก็จะขยับบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าขุดลงไปนะครับก็จะให้ได้ระดับนะครับ N เส้น N ที่ขึงไว้ก็จะทำให้เราได้ระดับว่า เนื่องจากว่าต้องมีการผูกเหล็กนะครับเป็นตะกร้อหุ้ม หัวเสาเข็มแล้วก็ผูกเหล็กเส้นเพื่อที่จะเป็นเหล็กสำหรับเทคอนกรีตนะครับเพราะเส้น N ก็จะเป็นตัวจุดที่ว่าหลังจากเทคอนกรีตแล้วก็ทำสแตมป์คอนกรีตแล้วนะครับความสูงของพื้นจะเป็นเท่าไหร่นะครับและนี่คือส่วนหนึ่งของทีมงานนี่แน่รู้งานรู้งานเอามาให้ดูนี่ครับเขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นเหล็กที่จะผูกไว้แน่สาวสาวน้อยของเรารู้งานนะครับส่งมาให้ดูนี่นี่ทำเตรียมไว้แล้วนะครับทั้งหมดใช้ตรงนี้ประมาณยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต้นไหมเท่าไหร่ทั้งหมดนี้ อ๋อสามสิบห้านะครับทั้งหมดสามสิบห้าท่อนนะครับ สามสิบห้าหลุมนั่นเองนะครับแล้วนี่คือเหล็กที่เขาใช้นะครับเหล็กที่ใช้นี่นะครับเป็นเหล็กเต็มทุกเส้นนะครับถ้าเราดูเนี่ยจริงๆบางเส้นก็จะมีตัวเขาเรียกว่ามี ตัวยี่ห้อของเหล็กอยู่นะครับทีมงานของคุณคณากรนั้นจะใช้เหล็กไม่ว่าจะเหล็กเส้นเล็กเส้นใหญ่หรือเหล็กแบบไหนนะครับใช้เหล็กเต็มทั้งหมดนะครับก็จะเป็นการทำนี้ครับผูกเหล็กหุ้มไว้แบบนี้นะครับก่อนที่จะแล้วก็มีลูกปูนด้วยนะครับเขามีการทำลูกปูน เตรียมไว้ด้วยนะครับลูกปูนอยู่นี่นะครับนี่ครับลูกปูนนะครับมีการทำลูกปูนเตรียมไว้เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเวลาเทคอนกรีตนั้นก็จะต้องรู้ว่าความหนาของคอนกรีตต้องเท่าไหร่นะครับนี่ลูกปูนที่เตรียมไว้นะครับแล้วนี่ก็ในส่วนของ พื้นนะครับนี่ครับขุดลงไปนะครับอ่าสองแรงแข็งขันนะครับขยันกันทำมาหากิน <laughs> นี่ นะครับแล้วก็ลงเข็มลงไปนะครับแล้วก็ผูกเหล็กแบบนี้นะครับนี่คือเหล็กที่เขาผูกเตรียมไว้แต่ละจุดนะครับและหลังจากนั้นก็จะ ผูกเหล็กที่เป็นสำหรับเทคอนกรีตอีกชั้นหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเสร็จถึงจะเป็นการเทคอนกรีตแล้วก็ทำสแตมป์คอนกรีตขอบคุณทีมงานพิทิศทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานคุณคณากรนะครับ Service Terrace Construction แล้วก็พี่สันแจ่มชื่นนะครับที่กำลังทำอยู่ที่นี่นี่คือส่วนหนึ่งของการใช้ อี พี ดี ในการก่อสร้างนะครับเราเรียกว่าเข็ม อี พี ดี โฟมกันนั่นเองนะครับใครสนใจก็โทรมาได้ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สามหรือ ไลน์ แอดสัญชัยนะครับ ไอ ดี ไลน์ แอด เอส ยู เอ็น ซี เอช เอ ไอ นะครับขอบคุณพี่หมูเจ้าของบ้านด้วยนะครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข